โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงคมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วนในช่องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่633ใน ID สัว X Not หรือชื่อเก่านั่นก็คือตัวอย่างสายฟรีนั่นเองนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเปิดของทองใน ID กันสักหน่อยนะครับก็เตรียมไว้ในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็วันนี้มีทางส่วนของ หายนะบุกนะครับหรือว่าทางส่วนของโลกหายนะตะขาบนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำการตีตะขาบกันสักหน่อยนะครับก็ไม่เคยทำคลิปตีตะขาบกันในคลิปนี้เลยใช่ไหมใน ID นี้นะครับก็จะตีตะขาบแล้วก็เอามาแลกของทองกันนะครับก็เดี๋ยวก่อนที่ไปดูกันนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามก็ฝากช่วยกันกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่านะครับ let's go
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest เลยราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็ว ผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire หรือแม้กระทั่ง PUBG Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสน Channel ด้วยนะครับเขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยมาทำการอัปเดตอันดับกันสักหน่อยละกันนะครับว่าตอนนี้อันดับเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ตอนนี้ผมได้ทำการเปิดพลังทีมเรียบร้อยแล้วนะครับก็พลัง 8,800,140 นะครับตรงนี้ก็คือเป็นพลังที่ยังไม่ได้ดันนะเป็นพลังที่คุณจานอตดันเอาไว้ก่อนที่จะ ฝากผมเล่น ID นี้นะครับก็น่าจะประมาณ 7-8 วันได้แล้วนะครับที่พลังอยู่เท่านี้นะผมก็ปั้นแค่ทางส่วนของเจ้า G4 ต่อจากคุณจานน็อตนะครับก็ตอนนี้อันดับก็ขึ้นมาเป็นที่8นะครับแต่ตอนแรกที่ประมาณ20 กว่าใช่ไหมก็ top 1ก็จะเป็นคุณบอลชาวไร่อยู่เหมือนเดิมนะพลัง14 ล้านที่2ก็เป็นอันนี้นะครับปเนนใช่ไหมที่3ก็มหัศจรรย์นะครับที่4ก็ IP ฟุบุกินะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับอันดับก็ค่อนข้างจะเป็นคนเดิมๆทั้งส่วนมากแล้วก็จะมีแค่เรานี่แหละที่เปิดทีมเต็มแล้วก็ขึ้นมาเป็น top 8นะครับส่วนคนอื่นก็ยังอยู่แถวๆนี้อยู่นะครับก็ไล่เลี่ยกันนะส่วนอันดับด่านไหนไหมอันดับด่านก็ไม่ได้ไต่เลยนะครับตรงนี้ก็อยู่อันดับที่49นะ819 ดาวนะครับก็ถือว่าช้ากว่าคนอื่นอยู่นะเพราะคนอื่นเขาน่าจะเลเวลนำเราไปค่อนข้างไกลเลยนะเขาเท่าไหร่เนี่ย86นะของเราเท่าไหร่ของเรา83นะครับตรงนี้ก็คือพลัง เลเวลตามคนอื่นเขานะ ไม่รู้ตามได้ไง <laughs> ส่วนตัวละครนะครับก็แข็งแกร่งอันดับที่3ของเซิร์ฟนะครับ3,800,000นะครับตัวนี้ก็คือ ดันขึ้นนิดเดียวนะก็คือฟาร์มแค่ตัวละครขึ้นไปนะครับก็เลยพลังยังไม่ค่อยขึ้นมากมายนะครับก็ยังติด top 3ได้อยู่นะ ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะตก top ไปแล้วนะครับก็ตกมาเป็น top 3นะครับมีคุณบอลชาวไร่เป็นที่1คุณหนุ่มชาวไร่ที่2นะครับก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาปั้นตัวละคร G4 คืนกลับไปสักนิดนึงนะครับเพราะน่าจะคืนตำแหน่งที่1ได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวละครอย่างราชาเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะตึงกว่าแล้วก็คุณบอลนี่คือมีของแดงเรียบร้อยแล้วนะครับทำเป็น damage คีมาด้วยนะคือบอกเลยว่าต่อยทีนี่คือหน้าโยกนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นกิลนะครับกิลก็อยู่อันดับที่1นะครับเกษตรแฟมิลี่นะครับก็คือตรงนี้ถือว่าทิ้งห่างจากกิลเก่าเราอย่างรักเงินแฟนเลยนะครับก็ย้ายขึ้นไปอยู่ทางส่วนของกิลเกษตรกันหมดแล้วนะตรงนี้ก็เลยทำให้พลังมันค่อนข้างต่างกันนะครับก็เป็นที่1นะครับ200เอ้ย ใช่242 ล้านนะตอนแรกผมมองเป็น 2,000 เฉยเลย <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูทีมผมตอนนี้หน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ ใส่ตัวละครเข้าไปทุกตัวแล้วนะครับก็ใช้เป็นทีมประมาณนี้เลยนะครับก็จักรพรรดิเด็กกับ G4 ไปยืนแถวเดียวกันจะได้ buff เพิ่มความถึกให้ G4 ยืนนานๆนะครับส่วนตัวเสริมก็จะเป็น3ตัวหน้านะเป็นตัว buff ช่วยแถวหลังให้เราอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับก็ประมาณนี้เลยส่วนราชาทะเลนี่ก็คือ ยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยทุกอย่างแบบขาวจั่วเลยนะครับตัวละครดูดิขาวหมดเลย <laughs> ถ้าเกิดได้ปั้นขึ้นมาหน่อยนะครับคิดว่าน่าจะสัก10 ล้านได้ไม่ยากเลยแล้วก็ G4 น่าจะสัก4 ล้าน5 ล้านน่าจะได้นะครับตรงนี้แต่ก็ไม่แน่ใจนะน่าจะสัก4 ล้านเลย5 ล้านน่าจะเวอร์เกินไป <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตีโลกหายนะกันดีกว่านะครับอยากเปิดของทองแล้วนะวันนี้ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราตีครบเนี่ยก็น่าจะสามารถแลกเพิ่มได้อีกใช่ไหมตรงนี้ก็คือผมมีอยู่50ก็น่าจะแลกได้อยู่เนี่ย แลกไปปุ๊บนี่กลายเป็น62แล้วเปิดได้3ชิ้นนะครับก็เดี๋ยวฟาร์มตรงนี้เพิ่มอยากได้สัก20นะครับก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวเราทำการสแกนตะขาบก่อนละกันนะครับขอสัก 60% ได้ไหม ถ้าเกิดได้สัก 60% นี่คือก็จะเพิ่ม damage ค่อนข้างเยอะเลยโอ้โหไม่ได้ละ <laughs> เราจะต้องได้กดเพชรกันนะครับตรงนี้ 40% โอเค รอบนี้ขอ60เลยละกันได้ไหม60เลยได้ไหม ซื้อขึ้นมาโอ้โหอีกรอบหนึ่ง กดอีกสักรอบ 60% ปึ้มโอเคสวยงามนะหมดไป50เพชรนะถือว่าไม่เยอะมาก ไป เราไปตีกันดีกว่านะส่วนทีมที่ใช้ตีก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับก็ G4 มายืนหน้านะครับแล้วก็เปลี่ยนคอเป็นคอจักรพรรดิเด็กนะครับประมาณนี้ให้คิง buff ไล่โจมตีให้กับเพื่อนนะยุงกับ G4 เป็น damage หลักนะส่วนที่เหลือก็เป็นตัวเสริมอย่างที่บอกไปนะจริงๆก็เปลี่ยนออกก็ได้นะทะเลเป็นทะเลล่างนี้ก็ได้แต่ว่าผมอยากให้มันเป็นไล่โจมตีนะมันสร้าง damage มากกว่านะครับมา ลองดูกันดีกว่า ที่ผมนี่คือกระบองเหล็กอาจจะไว้นิดนึงครับพอดีแบบใส่เป็นของความเร็วให้นะครับก็ไม่รู้ใส่ทำไม <laughs> พอเล่นในเกมจริงที่สู้กับคนอื่นใน PVP ก็ ไม่ได้ขยับอยู่ดีนะครับคือแบบนิ่งกิ๊บเลยแล้วจ้วงไปก่อนนี่นะครับโหยุงก็เบานะ คืออย่างที่ว่าไป ID นี้คือเป็นแบบ main G4 แบบ 100% นะครับก็ต้องรอดูผลงาน G4 ฉีดเข้าไปฮะ ซึมเข้าไป1ทีระเบิดเข้าไป3,900,000 damage นะครับแล้วดูระเบิดเผาไหม้8.7 ล้าน แล้วยุงจ้วงไปต่อตรงนี้8,900,000 damage แล้ว G4 มาแล้วครับขึ้นเลเซอร์ครั้งทีระบาย4,800,000เป็นไล่โจมตีจากอีกาสไนต่อยเข้ามา1,200,000 damage ติดพิษแล้วก็ระเบิดบึ้มเข้าไป15 ล้าน นี่นะคือ damage นี่คือ รุนแรงมากเลยนะมีทั้งราชาแล้วระเบิดไปอีก15 ล้านไปอีก20 ล้านโอ้โหดูดิ ระเบิดกันแบบต่อเนื่องมากๆเลยนะแบบบึ้มบึ้มบึ้มเลยนะระเบิดไปอีก13 ล้าน damage แล้วคิงตีธรรมดาไปอันนี้คือผมต้องการให้เป็นบทขยี้นะครับแล้วก็คือ damage มันจะแรงกว่ามากๆเลยนะต่อยธรรมดาไปครับ เดี๋ยวเข้าสู่ turn ที่2นะตัวนี้ผมไม่ เดี๋ยวผมว่าผมปิดลูก ปิดกระบองเหล็กดีกว่ารู้สึกว่าให้ราชาทะเลตีน่าจะคุ้มกว่าปะ ติดกัดก่อนแล้วก็ damage แรงกว่าด้วย แล้วก็ King Engine buff ขึ้นมาครับตรงนี้ แล้วเลเซอร์ข้างที เข้าไป เดี๋ยวขอดู damage อีกสักรอบนึงเดี๋ยวผมทำการกด skip แล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดนั่งดูจนจบนี่คือน่าจะ คลิปสักครึ่งชั่วโมงไม่น่าจบนะเพราะมันต้องสู้3รอบรอบละ3ครั้งใช่ไหมก็9 turn อ่ะก็ไม่สิ9รอบคูณ34ก็36 turn ระเบิดไป55 ล้านโอ้โห damage นี่คือแรงมากๆเลยดูดิโอ้โห15 ล้านฉีดไปอีกสิ รอบที่3มาบเข้าไป7 ล้าน 5นะแรงขึ้นเรื่อยๆระเบิดไป20 ล้านเป็นไง ผมบอกเลยว่า damage นี่คืออลังการมากนะไปทำการข้ามเลยก็แล้วกันนะครับตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ damage เท่าไหร่นะครับไปจบไปรอบแรกแล้วก็ไปสู่รอบที่2นะใช้เป็นทีมเดิมเลยนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตข้ามเลยละกันนะครับปืบกดข้ามไป อาจจะช้านิดนึงนะพอดูพอดีว่าตะขาบมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะไป มา ไปกันต่อรอบสุดท้ายนะครับมา กดข้ามไปเลย โอเค damage ทำไปก็ทำไป 1,775,495,365 ล้าน damage นะครับเอ้ยไม่ใช่ล้านสิ damage เฉยๆก็เป็น G4 ทำไป 56% แล้วก็ราชาทะเลลึกล่าง SSR พัดก็ทำไป 29% นะคือเป็น damage ไล่โจมตีแล้วก็กัดกร่อนซะส่วนมากเนาะแล้วก็มียุงรองลงมานะที่เป็น damage pure นะส่วนที่เหลือก็เป็นตัว sup ให้กับเพื่อนในทีมนะครับ G4 นี่คือทำ damage ค่อนข้างคงเส้นคงวานะ ราวๆ330 ล้านนะครับประมาณนี้เลยอะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการตีต่อให้ครบ3รอบเลยละกันนะครับน่าจะกด skip รัวๆแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดนั่งรอนี่คือ ยาวแน่นอนนะครับตรงนี้มา เราจะขาบเลื้อยมาทำการข้ามเลยปืบเข้าให้ ข้ามไป ค้างปื๊บโอเคไปกันต่อ โอเค แล้วก็รอบที่3นะครับ ตรงนี้ปึ๊บ มา รอบนี้มาดูกันนะครับว่าจะได้ damage เท่าไหร่นะรอบก่อน 1,775 ล้านใช่ไหมรอบนี้ เท่าไหร่ไหนดูซิ รอบนี้ได้ไงยังไงปึ๊บโอ้โห damage หายไปประมาณ60 ล้านนะครับเฮ้ย damage หายไปไหนเอ่ย เหมือน damage จะหายไปนิดนึงนะครับเอาใหม่อีกรอบนึงสิเมื่อกี้มันอาจจะ bug หรือเปล่าไม่หรือว่าผมควรให้กระบองเหล็กออกไหมลองดู เดี๋ยวลองให้กระบองเหล็กออกดูนะครับรอบนี้ว่าจะเป็นยังไงนะหรือว่ารอบก่อนที่ผมไม่ได้ให้กระบองเหล็กออกมันเลยเบากว่ารอบแรกที่ผมไม่ออกหรือเปล่า เพราะรอบแรกเราให้ออกไปประมาณ turn หนึ่งใช่ไหมแล้วก็ปิดเนาะ ให้ออกไป2 turn สิ <coughs> ข้ามไป ชึบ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  โอเคนะครับรอบสุดท้ายเรามาดูกันดีกว่าว่า จะได้ damage เท่าไหร่นะครับตรงนี้ นี่ไง ได้ damage ขึ้นมาเป็น 1,800 ล้านนะครับตัวนี้ damage G4 ก็ระดับเดิมนะครับน่าจะมี damage จากกระบองเหล็กขึ้นมา buff ช่วยนะครับนี่ไงประมาณ14ล้าน3รอบก็ราวๆประมาณ60ล้านอย่างที่บอกไปนะครับก็เป็น damage จากกระบองเหล็กซะส่วนมากเลยนะครับอันดับก็ อยู่อันดับที่2ของเขตนะครับตีน้อยกว่าเขาประมาณ300ล้านนะครับ200ล้านกว่าๆไปรับลูกแก้วทองคำของเราดีกว่านะครับได้มาเป็น13ลูกนะ เหมือนจะไม่พอหรือเปล่าตรงนี้ก็แลกได้แค่2ใช่ไหม ตรงนี้แลกได้3นะครับแต่ก็ไม่พออยู่ดีนะ ไปผมแลกตัวนี้เก็บไว้เลยละกันนะครับก็จะกลายเป็น68เศษแล้วนะส่วนที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วไหม เหลืออะไรตรงนี้อ่ะเหลือตรงนี้เราแลกไปหน่อยไป สัก7สัก7โอเคแลกไป7นะครบพอดีมา เดี๋ยวเรามาเปิดของทองกันดีกว่านะคนดู รู้สึกว่าของทองเรานี่คือวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีอยู่1 2 3 6 7 5มีอยู่7ชิ้นนะครับอันที่หวังผลก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับที่ค่อนข้างที่จะหวังให้ได้เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีโจมตีความเร็วนะครับก็โจมตีโจมตีความเร็วคืออะไรวะโจมตีความเร็ว <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่อันนี้ก่อนละกันนะครับอันที่น่าจะเกลือที่สุดหรือเปล่ากดไปเลยละกันนะครับชิ้นแรกขึ้นมาเป็นทางส่วนของรองเท้ามัธยมนะครับมาดูกันว่าเป็นออฟอะไรนะปึ๊บ ได้มาเป็น HP ผลต้านทานนะครับยังไม่ดีนะ มา เรามาเอ้ยอันนี้มันเป็นเซตแฟตเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาเซตนี้ก่อนละกันนะวันนั้นเป็นเซตแฟตเผื่อได้ลุ้นนะเอาเป็นเซต ชั้นเลิศตรงนี้ละกันนะได้ทั่วไปนะกดไปครับมี2ชิ้นนะรอบแรกขึ้นมาเป็นกางเกงเซตต่อสู้นะครับมาดูออฟกันนะครับปึ๊บ โอ้โหได้มาเป็น HP HP หน่วยนะ ถ้าเป็น HP HP เปอร์เซ็นต์นี่คือสวยมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ปะ ไปต่อเลย ชิ้นที่3มาเป็นชุดลำลองนะครับ ตรงนี้มาดูกันที่ออฟนะครับ ว่าจะสวยหรือเปล่านะปึ๊บ เอ้ยแล้วรอบนี้มาเป็น HP 3แถวเอ้ยเราให้เป็น HP HP เปอร์เซ็นต์มาด้วยนะครับ ถือว่าอันนี้คือได้ใช้นะคือถือว่าใช้งานได้เลยนะทำขึ้นของแดงถือว่าสวยเลยนะชิ้นนี้ แล้วมากันที่เซตนี้ก่อนดีกว่านะ หวังว่าจะได้แฟตเป็นโจมตีความเร็วนะ เปิดขึ้นมาเป็นเซตมือปืนส่วนหมวกนะ ดูออฟปื้มก็ให้เป็น HP ความเร็วโอ้โห ที่ได้นะถ้าเกิดเป็นโจมตีความเร็วนี่คือสวยงามมากๆเลย อันนี้ภาษาที่ไม่ก่อนไป <laughs> อันนี้ภาษาที่ไม่ก่อน โอเค มาถึงกันที่ สิ่งสำคัญในคลิปนี้แล้วนะครับ3ชิ้นนี้คาดหวังได้โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะกับโจมตีโจมตีความเร็วนะ มากดไปแล้วมาเป็นเซตป่าเถื่อนส่วนแหวนนะจังหวะนี้ยังไงออฟปื้บ โอ้ได้มาเป็นโจมตี HP เปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้โอ้โหเสียดาย แม่ ไปกันต่อครับ ชิ้นต่อมาเป็นกางเกงเซตป่าเถื่อนโอ้โห มากันครบเซตเลยนะทั้งแหวนทั้งกางเกงนะดูออฟกันนะปื้บเฮ้ยแล้วนี่ไงแล้วได้เลยเป็นออฟโอ้ยมาอย่าตกมาอย่าตก เราได้มาเป็นออฟโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ก็ได้ใช้นะแล้วก็มีเป็นห้อยออฟรองมาเป็นป้องกันนะคือเสียดายถ้าเกิดเป็นโจมตีด้วยอีกชิ้นหนึ่งนี่คือสวยมากเลยนะ มากันชิ้นสุดท้ายนะครับ ตรงนี้คาดหวังโจมตีความเร็วนะ กดไปครับปื๊บแล้วมาเป็นในส่วนของ รองเท้าเซตอัศวินนะครับ มาดูออฟกันนะปื๊บนี่ไงแล้วมาเป็นโจมตีความเร็วจริงๆเอ้ย แล้วสมกับที่ผมรอคอยจริงๆนะครับ ก็ได้มาเป็นทางส่วนของ โจมตีความเร็วนะครับ ก็อยู่ส่วนของรองเท้าที่สามารถเอาไปใช้ต่อได้ด้วยนะตัวนี้คือโจมตีความเร็วผมนี่คือ มันเพิ่งมีชิ้นเดียวใช่ปะนี่ไงมีชิ้นแรกเลยนะครับ แล้วก็เป็นสีทองนะถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ได้เป็นออฟของรองเท้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็น โจมตีเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมที่ผุดขึ้นมาอันหนึ่งไหนเอ่ยอยู่ส่วนไหน อยู่ส่วนกางเกงอ๋อเป็นส่วนซ้ำนะครับ อันนี้เป็นมือปืนเซตบล็อกเนาะคือมือปืนคุ้มกว่านะ อันนี้คือเซตมือปืนค่อนข้างที่จะดีกว่านะก็เดี๋ยวโยกไปให้ทางส่วนของยุงถือก็ได้นะครับ แล้วก็ออฟความเร็วนี่คือน่าจะเอาไปใส่ให้ทะเลแหละนะคือใส่เลยละกันไหนๆก็ได้เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ทะเลผมเน้นเป็น speed นะครับแล้วก็จะมีกระบองด้วยที่เป็น speed อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทำการแก้ของนอกรอบเนาะให้ทะเลผมต่อยได้แรงมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ จะได้เป็น damage เสริมให้กับทีมของเราเนาะก็พลังลดไปนิดนึงนะเพราะว่าทำการเปลี่ยนของทะเลเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คิดว่าถ้าไปปั้นนอกรอบต่อดีๆ ก็น่าจะขึ้นสัก10 ล้านได้ หรือว่าคนดูอยากเห็นผม stream ไหม stream ดันพลัง ID นี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้ละกันนะครับ ก็ใจหนึ่งก็อยาก stream อยู่นะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีโดยประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะขออนุญาตฝากร้านขั้นเทพด้วยนะครับร้านเติมเกมมือถือที่ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องที่ร้านขั้นเทพเท่านั้นนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องSuaNoy Channel ด้วยนะครับเพื่อให้เขาเป็น Sponsor ในช่องเราไปนานๆนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ